คนวันอาทิตย์แม้ภายนอกจะดูใจร้อนเพราะเป็นคนธาตุไฟแต่เป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตามีความขยันหมั่นเพียรสามารถอดทนอดกลั้นกับอะไรได้ดีข้อดีก็คือชอบช่วยเหลือข้อเสียคือทำคุณคนไม่ขึ้นครับทำดีไปคนมักไม่เห็นค่าสำหรับคนวันอาทิตย์นั้นจะทราบกันดีว่ามักโดนหักหลังอยู่เป็นประจำจริงไหมครับแต่ก็ยังโชคดีที่เป็นคนฉลาดมักไหวตัวทันเสมอเป็นคนที่มีลางสังหรณ์หรือสัมผัสที่6ค่อนข้างแม่นแต่กับเจ้าความคิดนะครับคิดเยอะคิดมากเป็นคนตรงๆบอกว่าชอบคือชอบบอกไม่ชอบคือไม่ชอบเลยจริงไหมครับคนวันอาทิตย์คู่ที่เข้ากันได้ดีส่วนมากจะเป็นผู้ชายส่วนถ้าเป็นผู้หญิงนั้นจะต้องมีอะไรที่คล้ายคลึงกันอย่างเช่นมีจริตมีความชอบมีรสนิยมคล้ายๆกันถึงจะเข้ากันได้ไปด้วยกันได้คนวันอาทิตย์เป็นคนรู้ผิดชอบรู้บุญคุณกตัญญูคนชีวิตมักเจอความลำบากมามากมายแต่กว่าจะประสบความสำเร็จนั้นมักจะใช้เวลาที่ยาวนานกว่าคนอื่นส่วนเรื่องเงินทองขอเตือนคนวันอาทิตย์อย่างหนึ่งนะครับห้ามไปลงทุนทำธุรกิจเป็นหุ้นส่วนกับใครหรือถ้าจำเป็นจริงๆควรจะเลือกตัดสินใจไตร่ตรองให้ดีเสียก่อนมีหลักฐานเอกสารให้ครบถ้วน ทำอะไรจะได้ไม่โดนคดโกงไม่ผิดพลาดบ่อยๆด้วยความหวังดีครับแต่คนวันอาทิตย์คุณเป็นคนเก่งนะครับ ในชีวิตเนี่ยจะได้ดีก็เพราะตัวคุณเองยิ่งเหนื่อยยิ่งสำเร็จดวงไม่ตกอับครับมักไม่ค่อยขาดเรื่องเงินทองเพราะคุณเอาจริงเอาจังทางด้านการงานคนวันอาทิตย์ถือว่ามีโชคทางด้านนี้เลยครับเป็นคนที่ดวงแข็ง ตกอับหรือชีวิตติดขัดได้ไม่นานครับเดี๋ยวก็กลับมาดีขึ้นแต่ให้ระวังการใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายใช้จ่ายไม่ค่อยคิด ก็มีเยอะเนาะธรรมดาเก็บเงินเอาไว้ครับ สักวันต้องได้ใช้แน่นอนจุดที่โดดเด่นของคนวันอาทิตย์นะครับคือคำพูดคำมั่นสัญญาคือเป็นคนที่พูดอะไรแล้วต้องทำให้ได้จริงไหมครับคนวันอาทิตย์ แล้วคุณก็จะเป็นคนที่เกลียดคนที่ผิดสัญญามากที่สุดเกลียดคนชอบโกหกที่สุด ทางแก้ที่ดีก็คือคุณไม่ต้องไปสัญญากับใครนะครับจะดีที่สุดซึ่งคนวันอาทิตย์นั้น อนาคตไม่ลำบากวาสนาดีครับอยู่ต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศมักจะได้ดีกว่าคนที่อยู่ในประเทศบ้านเกิดมักจะได้ดีกว่านะครับแต่โดยรวมแล้วก็คือคนวันอาทิตย์นั้นไม่ขาดทรัพย์หาเงินเก่งหาทรัพย์เก่งระวังแค่เรื่องการใช้จ่ายก็พอครับหากคุณมีเสื้อผ้ากระเป๋าหรือของใช้ต่างๆที่เป็นสีทองสีเขียวสีครีมใดๆก็ดีนะครับจะช่วยเสริมโชคทางด้านการเงินให้กับคุณดียิ่งขึ้นครับ แมงปอเห็นหลายคนเลยที่เป็นคนวันอาทิตย์และมีแฟนวันอังคารเป็นแฟนก็อาจจะอารมณ์ร้อนคล้ายๆกันแต่เป็นคู่รักก็พอไปกันได้ครับ แต่สำหรับคนที่ไม่ใช่คู่รักทางด้านการทำธุรกิจหลีกเลี่ยงคนวันอังคารนะครับคนวันอาทิตย์ทำบุญอะไรดีถึงจะดวงขึ้นดวงเฮงดวงปังทำบุญที่เกี่ยวกับแสงสว่างครับเช่นหลอดไฟธูปเทียนซึ่งเป็นการส่งเสริมบารมีให้คนวันอาทิตย์เพราะแสงสว่างจะนำพาสิ่งที่ดี มาให้กับชีวิตคุณครับช่วงชีวิตที่คนวันอาทิตย์มีโอกาสปังควรเร่งกอบโกยก็คืออายุ 22-26 ปีและอายุระหว่าง 29-32 ปีหลังจากนั้นจะเป็นอายุ 38-49 ปีครับและสุดท้ายจะเป็นช่วงระหว่าง 59-65 ปี จะเป็นช่วงที่ทำอะไรก็จะขึ้นจะเฮงจะปัง อดทนรอคอยความสำเร็จให้ได้ขอให้โชคดีครับคนวันอาทิตย์